สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เพื่อนพิมจะมา ทำกาแฟ สดกับนมธัญพืชนะคะ กับนมธัญพืชนะคะ มาดูส่วนผสมนมธัญพืชนะคะ นมธัญพืชช่วงนี้เป็นเทศกาลเจนะคะ ถ้าท่านทานกาแฟอยู่ เป็นกาแฟดำอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งนึกอยากทาน กาแฟผสมนมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องการเป็นกาแฟเจเนาะ นี่ค่ะ เป็น กาแฟที่เพื่อนๆที่รู้จักกันเนาะในกลุ่ม ผลิต ขึ้นมานะคะ เป็น cereal powder นะคะ ส่วนผสมตรงนี้นะคะ จะทานนมอย่างเดียวเลยก็ได้สำหรับผู้ป่วยหรือคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนเพื่อนพิมพ์ก็จะมาทาน นมตัวนี้แล้วก็ผสมกับกาแฟนะคะ ส่วนผสมตัวนี้ก็จะมีถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองแล้วก็ ข้าวอบแห้ง ข้าวอบแห้ง ข้าวโพดผงนะคะ ข้าวโพดผงและก็เป็นกะทิ นะคะ อันนี้ค่ะ ส่วน เนื้อที่ผสม นะคะ ก็จะเป็นสี ขาวๆนวลๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ขาวๆนวลๆอย่างนี้ค่ะ จะไม่เหมือนกับครีมเทียมนะจ๊ะ จะไม่เหมือนกับครีมเทียม แล้ววันนี้เพื่อนพิมพ์ก็จะทานกับนี่ค่ะ สับปะรดนะจ๊ะ ไส้สับปะรด เป็นพายนะคะ แล้วที่ได้ทำไปให้ดูก็คือเผือกนะจ๊ะ เผือกเชื่อม เผือกเชื่อมผสม เผือกเชื่อมด้วย น้ำตาลอ้อยนะจ๊ะ นี่ออกมาอย่างนี้จ้ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนเลย เผือกเชื่อมนี่เราจะผสมกับ งาขาวจ้ะ งาขาวโรยนะคะ โรยงาขาว จ้ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เผือกเชื่อม แสงจะย้อนนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ งาขาว หอมหอมนะคะ เนี่ยโรยงาขาว และงาดำนะจ๊ะ งาขาวและงาดำหอมๆนะจ๊ะ งาดำ1ช้อน งาขาว1ช้อน เต็มๆกันไปเลยนะคะ โรยงาขาวโรยงาดำครบสูตร นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ งาขาวงาดำ เพราะว่าเราไม่ต้องการความหวานนะคะ นะจ๊ะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องเคียงอุปกรณ์ พร้อมทุกอย่างพร้อมนี่นะจ๊ะ พายสับปะรด มีความหวานอยู่เรียบร้อยเพราะฉะนั้น พวกกาแฟที่เราจะทานเราจะไม่ใส่ความหวานกันเลยนะคะไม่ใส่ความหวานเลย ขออนุญาตเก็บ ชงกาแฟกันเลยนะคะ อันดับแรกเพื่อนพิมก็จะมาเตรียมบดกาแฟก่อนนะจ๊ะบดกาแฟ ก่อน หอมหอมค่ะ อยู่ไกลๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะกล้อง เข้ามาใกล้มากไม่ได้จ้ะ ชมกันเลยจ้ะ นี่นะคะกาแฟหนึ่งช็อตเพราะจะเป็นกาแฟร้อนนะจ๊ะ ใช้เนื้อกาแฟแค่นิดเดียวนะคะ สวัสดีครับผม นี่นะจ๊ะ กาแฟหอมมากๆหอมมากๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ ให้ดูเนาะ แล้วกาแฟที่ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนพิมพ์จะชงนม นะคะ นมธัญพืช นมธัญพืช ธัญพืช2 ช้อน นี่นะคะ นมธัญพืชนะคะ ถ่ายคลิปแป๊บนึงนะถ่ายคลิปแป๊บ จ้ะ2 ช้อนนะคะ นมธัญพืช ซึ่งเป็นเจถ้าเราต้องการความ เข้มข้นเยอะๆก็ใช้ประมาณ2 ช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆ2 ช้อนครึ่ง 2 ช้อนครึ่งแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ลงไป แล้วก็ นี่นะจ๊ะ เราก็ใช้ ตี นี่นะคะ <laughs> ไกลๆหน่อยนะเพราะปลั๊กจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะคุณลูกค้า อย่าเพิ่งมาตอนนี้ <laughs> โอ้ยขอขยับกล้องให้เพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าบอก มายืนอยู่แล้วก็เห็น ทำอะไรทำอะไรลูกค้าบอกเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ อ่ะ อันนี้ กาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้ดู เราจะทำนม นี่นะคะเพื่อนๆนมมองเห็นไหมคะ แสงจะย้อนนิดนึงเนี่ยค่ะปั่นๆนะคะ นมธัญพืชข้าวโพด ข้าวกล้อง ถั่วเหลือง ข้าวอบแห้งแล้วก็กะทินะจ๊ะ อันเนี้ยเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆแทนนมเนาะ เดี๋ยว ทำง่ายๆนะคะ เราก็จะมานี่จ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ฟองนมล้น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  สีสันน่าทานมากๆมองเห็นไหมจ้าทุกคน นี่ค่ะ พอดีเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะมองเห็นไหมคะ นี่จ้าเนาะ เดือนพิมพ์ก็จะ ยกไปทานกันเลยทำไปทานกันเลยเห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลย น่าทาน ชิมชิมชิม ขออนุญาต ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อชิมชิมชิม นี่ค่ะเพื่อน หอมนุ่ม หอมนุ่มหอมนุ่ม หอมนุ่มหอมนุ่ม จ้า นะคะ ครบเลยมื้อนี้ของเรานะ เป็นมื้อเช้าที่ หอมหอมอร่อยอร่อยสุขภาพสุขภาพ ยืนทานกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ งา ขาวงาดำ ชิมเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ พายสับปะรด ฮัลโหล <laughs> ยืนรอลูกค้า เผือกทั้งหอมทั้งมันนะจ๊ะ เผือกน้ำตาลอ้อย งาดำงาขาว เพื่อนๆเห็นไหมหอมหอม ฟินเวอร์ฟินเวอร์ อร่อย งานะเพื่อนๆ หอม เมื่อวานเพื่อนพิมพ์ ทำ เผือกเชื่อมเนาะ ให้ดูไปแล้วเป็นคลิปวิดีโอพรีเมียร์เนาะ ชงกาแฟให้ลูกค้าก่อนนะคะ ชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดดูเพื่อนไปด้วยนะคะ ว่า ทำงานไปด้วยใช้โทรศัพท์และเพียงเครื่องเดียวเนาะ เพราะว่าต้อง สแกนเนาะ เราก็สามารถ ล็อกเก็บไว้อย่างนี้ได้นะคะ เพราะไม่ได้ใช้บ่อย แล้วก็จะมี นม ฮอกไกโดค่ะ ฮอกไกโดเนาะ ถ้าเราจะทานแบบนม เป็นนมแท้นะคะนมสดแท้ๆเลย เราก็มาชง ทานได้อันนี้ก็จะหอมหอม นุ่มๆนะคะ ลงตัว <laughs> ทำงานไปด้วยอัดคลิปไปด้วยดูเพื่อนไปด้วย อีกสักแป๊บหนึ่งของเพื่อนๆทำกาแฟเสร็จก่อนเนาะ ยั่วๆเพื่อนๆกันแต่เช้าเลยนะคะ หมดแล้วจ้าทุกคนนะจ๊ะ <laughs> ให้เวลากับตัวเองเพียงแค่นี้สำหรับตอนเช้านี้นะคะ หลังจากนี้ ก็จะ ทำหน้าที่ให้เวลากับเพื่อนๆให้เต็มที่ เท่าที่เป็นไปได้นะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมขออนุญาต ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวลูกค้ากำลังรอกาแฟอยู่ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีบ๊ายบายจุ๊บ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 